สวัสดีครับ FC Channel เพชรยนต์ทุกท่านครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็ยังยืนกันอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะครับบริษัทจำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะสำหรับวันนี้นะครับผมพามาดูนี่เลยนะครับ Isuzu D-Max นะครับคันนี้เป็นตัว X Series นะครับหายากนะครับคันนี้เป็นตัว D-Max X Series เป็นตัวเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ รถปี 18 ไมล์น้อยไมล์แค่ 40,000 ด้วยนะครับรถคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะครับสภาพนางฟ้ามาเลยนะครับได้รถสภาพสวยนะครับไมล์น้อย ราคาดีนะครับคันนี้เปิดอยู่ที่ 720,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ด้านล่าง 3 เบอร์นะครับติดต่อโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมเดี๋ยวดูแลพิเศษให้นะครับผมนะสำหรับคันนี้น่าใช้นะครับจะไปใช้งานส่วนตัวไปวิ่งงานจะเอาไปลุยนงลุยน้ำลงหงลงห้วยได้หมดเลยนะครับ ดีแน่นอนคันนี้นะ อ่ะเรามาดูกันนะครับสำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับในส่วนของตัวโฉม X Series นะครับกระจังด้านหน้านะครับเขาจะมีนี่คาดแดงมาให้พร้อมโลโก้แดงนะครับอันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่นนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟกระจังนะครับอย่างที่เห็นอันนี้ก็จะเป็น part เดิมติดรถนะครับใสกิ๊บนะครับไม่ร้าวไม่หมองไม่แตกนะครับไม่มีไอน้ำเกาะอยู่ในโคมด้านในไม่มีเลยนะครับแล้วก็พวกกันชนด้านหน้ามีสเกิร์ตให้ นะครับไฟตัดหมอกคู่ล่าง นะครับอันนี้ก็คือมีมาให้พร้อมเลยจัดเต็มเลยนะครับสำหรับตัว X Series นะฮะ สวยๆนะแล้วก็พวกเนี่ย ลองดูนะครับ ดูเลยนะครับตัวคานหน้าเนี่ยด้านในนะครับอันนี้คือคานเดิมๆนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุชนก๊อปปี้ด้านหน้ามาอย่างแน่นอนนะครับ นะเราไม่เอามาขายนะนอกจากรถอุบัติเหตุเราไม่เอาเข้ามาพวกจมน้ำ นะครับพลิกคว่ำอะไรพวกนี้เราก็ไม่เอาเข้ามาเช่นกันนะ เรามาดูกันต่อนะครับในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับสิ่งที่ได้มาคือ สีเดิม ติดรถมาเป็นสีขาวมุกนะครับแล้วก็คันนี้พวกรายละเอียดที่ติดมาเพิ่มเติมก็จะมีฟิล์มติดฟิล์มดำมาให้แล้วตัวกันสาดตรงรุ่นแน่นอน นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงหูกระจกมองข้างนะครับโลโก้ Highlander เป็นสีแดงแตกต่างจากตัวรุ่นธรรมดานะครับ กระจกติดฟิล์มที่จับมือเปิดเป็นโครเมียม ทุกบาน นะครับอันนี้ก็บันไดคงบันไดข้างก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็น part ติดรถมาให้อีกเช่นกันนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับนี่แข็งแรงนะครับแล้วก็ตัวล้อนะครับ เรามาดูรายละเอียดตัวล้อนะครับคันนี้จะเป็นแม็กตรงรุ่นของเขานะครับเป็นลายตัว X Series นะครับผมคันนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับแม็กอัลลอย two-tone หน้าเงานะครับรัดด้วยยาง Bridgestone เช่นกันนะครับ คันนี้ได้ยางเป็นปี 18 ปีติดรถนะครับดอกยางยังเหลือนะครับดอกยางยังเหลือๆเลยนะครับ เพราะว่าวิ่งน้อยแค่ 40,000 โล แล้วก็พวกรายละเอียด ภายในซุ้มล้อนะครับ ตัวโช้คอะไรพวกนี้ เดิมนะครับ หัวน็อตเดิม ไม่มีสนิม นะ เนี่ยลองมาดูนะเนี่ย ดูเลยแล้วก็สิ่งที่ได้มาสำหรับตัว X Series นะที่แตกต่างจากตัวธรรมดาหรือตัว Stealth นะครับคือ Sport Bar นะครับมี Sport Bar หรือ Roll Bar มาให้นะครับคันนี้ได้เป็น สี two-tone นะครับจะเป็นสีขาวมุกตัดกับสีเทา นะครับอันนี้ก็คือ part ติดรถมาอีกเช่นกันนะครับหาซื้อข้างนอกไม่ได้นะ อันนี้ part แท้ติดรถมา ถ้าจะสั่งศูนย์ก็ค่อนข้างที่จะแพง นะครับผม มีสเกิร์ตรอบคันหน้าหลังนะครับ นี่ให้ดูรอบคันก่อนนะครับ แล้วก็คันนี้ ประตูฝาท้ายก็เดิมไฟเดิมเจ้าของเดิมไปติดตัวกรอบสีดำมานะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแต่คือตัวโคมเนี่ยไม่มีร้าวไม่มีหมองนะครับตัวลาย X Series ก็ยังติดอยู่ครบนะทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย นะครับตัวหนังสือ เดิมติดรถมานะครับ นี่สัญลักษณ์ X Series DDI นะครับเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ 1.9 เราจะกล้าวทำไมก็ไม่รู้นะฮะ ที่จะเปิดท้ายเป็นโครเมียมมาพร้อมกับกล้องด้วยนะคันนี้ออปชั่นจัดมาให้เต็มนะครับรายละเอียดรถดีมากพวกกันชนท้ายอันนี้ก็คือ เป็นโครเมียมนะครับกันลื่นเป็นสีดำไม่มีรอยชนไม่มีถูกชนไม่มีถูกเบียดนะครับอาจจะมีริ้วรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ แล้วก็นี่ ให้ดูช่วงล่าง นะครับ ตากล้องมุดเลย นะครับ ช่วงล่างนะครับเดิมนะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดเดิมๆของเขาแหละนะมียางอะไหล่มาให้นะครับ สวยๆ 729,000 บาทนะครับสำหรับ X Series คันนี้ไมล์ 40,000 โลนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าใครหารถอยู่ให้ติดต่อตามที่เบอร์ขึ้นให้ด้านล่าง3เบอร์นะดูกันต่อกระบะท้ายติดตัวกันกระแทกมาให้นะครับจากโรงงาน Isuzu เลยแล้วก็ พวกตะเข็บต่างๆทั้งทางด้านขวาเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆสวยนะครับประตูฝาท้ายนะครับ กระบะท้ายไม่มีสนิม นะครับมีแต่คราบเลอะเท่านั้นเองนะครับเนี่ยดูเลยสะโพกซ้ายตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสวยงาม นะประตูท้ายปิดได้สนิท ไม่มีงอกแงกนะครับ พร้อมใช้งานนะครับสีเสือนะครับ กระบะเดิมประตู เดิมนะครับผมมาเดินเคาะกับผมได้เลยนะครับเชสซีเดิมเช่นกันนะครับผมให้ดูทุกซอกเลย นะผมมั่นใจรถ ที่ผมรีวิวให้ดูตอนนี้ว่า เป็นรถดีแน่นอนนะครับใครที่หาอยู่อย่าช้านะฮะอย่าช้า ดูนะครับอันนี้จะให้ดูภายในนะครับภายในของเจ้า X Series นะครับจะตกแต่งด้วยสีดำหมดเลยนะครับอย่างตัวเบาะนะครับนี่ตัวเบาะเดี๋ยวผมเดินไปฝั่งหนึ่งแป๊บหนึ่งตัวเบาะจะเป็นสีดำนะครับ stitching สีแดง นะครับแล้วก็จะมีลวดลายคำว่า X Series นะครับ นี่นะครับนี่เบาะหลังนะครับ นี่ลวดลาย X Series จะเป็นสีแดงนะครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับพลาสติกนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่นะครับมีพนักพิงแขนนะครับใช้งานได้ปกติ นะ สวยงามนะครับ ดูรายละเอียดมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะเบาะคู่หน้า นะครับ แล้วก็ตัวเพดานนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะ มันไม่มีเป็นขุยๆอะไรพวกนี้ไม่มีนะแล้วก็มีลำโพงมาให้ด้วย นะครับ นะ ด้านหลังมีที่วางขวดน้ำมี USB นะครับ ตัวพรมตัวยางรองอันนี้มีมาให้พร้อมนะครับ โอเค เดี๋ยวพาดูฝั่งคนขับนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลขไมล์ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ของเจ้าคันนี้นะครับ ก่อนจะดูเลขไมล์เรามาดูรายละเอียดตัวโครงสร้างกันต่ออีกนิดนึงนะฮะพวกเสา B นะครับเดี๋ยวหัวน็อตที่ยึดพวกบานประตูพวกนี้ เนี่ยสภาพที่สมบูรณ์นะครับเนี่ยประตูไม่มีตกนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับปิดเบาๆนะครับ ไม่ต้องออกแรงนะครับประตูไม่มีตก นะแล้วก็อันนี้ดูก่อนเลย X Series นะครับตัวแผงประตูของเขาจะมีตัว X ตรงนี้ มีตัว X ตรงนี้นะครับ ภายในตกแต่งด้วยสีดำนะครับโครงสร้างเดิม แน่นอนชัดเจนสวยงาม นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลขไมล์ คันนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับแล้วก็คันนี้จะเป็น Push Start Engine นะครับใช้งานได้แค่ใช้งานง่ายพกพาไว้กับตัวเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องเสียเวลาหยิบกุญแจออกมานะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนนิดนึงก่อนนี่นะครับ 41,851 กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ๆนะฮะมาตรวัดเรืองแสงสีแดงตรงกลางเป็นจอ TFT นะครับแสดงจอสีด้วยนะครับผมนะนี่แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction หุ้มหนังนะครับ3ก้านนะครับเดินตะเข็บสีแดงลวดลาย X Series ตัวหนังพวงมาลัยอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับดูเลยนะครับ ดูเลยนะไม่มีรอยถลอกไม่มีนะครับแล้วก็ตัวปุ่มบริเวณพวงมาลัย ไม่มีถลอกเช่นกันนะครับอย่างโลโก้เนี่ยก็คือเงาวับแบบนี้เลย นะครับ ดูกันต่อนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับคอนโซลตรงกลางนะครับคันนี้ได้เป็นจอ ทัชสกรีนนะครับโหมดฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ AM นะครับ AM FM ขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงก่อนนะนี่ FM มันใช้งานได้ปกตินะ ตรงพวงมาลัย หรือจะปุ่มนี้ก็ได้ นะ หรือจะลดตรงนี้ก็ได้นะครับกดตรงปุ่มนี้ก็ได้นะใช้งานได้นะครับใส่ CD ได้ USB Audio Bluetooth ได้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ เนี่ย ดูข้อมูลต่างๆได้ตั้งค่าตั้งเครื่องอะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ นะใช้งานได้แล้วก็คันนี้อย่างที่บอกไปมีกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังใช้งานได้ปกตินะครับมีเส้นปะ บอกระยะให้ด้วย นะมาพร้อมกับแอร์ manual แล้วก็เกียร์ธรรมดา6 speed นะครับเดินหน้า6เกียร์ถอยหลัง1เกียร์ นะครับตรงนี้ก็รายละเอียดดีนะครับคอนโซลหัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกนะครับพร้อมใช้น่าใช้นะครับสำหรับคันนี้เจ้า X Series คันนี้นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ150 แรงม้า นะราคา 720,000 บาทนะครับเนี่ยไมล์ 40,000 เรามี นี่ป้ายแบบนี้วางอยู่หน้ารถทุกคันรถของเราการันตีเลยว่าเป็นรถพร้อมใช้งานและสภาพตรงปกทุกคันตามที่เราแจ้ง นะครับ โอเค ไปดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันนะครับว่ารายละเอียดตัวห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ นะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power นะครับ 1.9 ลิตร 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตรนะครับเครื่องยนต์เดิม นะครับ อันนี้คือเครื่องยนต์เดิมรายละเอียดในห้องเครื่องก็คือเรียบร้อยดีนะฮะอันนี้คือเราทำการสปาให้ดูแล้วว่ารายละเอียดเดิมๆของรถคันนี้เป็นยังไงนะฮะพวกจุดแต้มสีต่างๆยังเห็นได้ชัดเจนเครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะครับ ตัวกล่อง ABS จุดแต้มสีต่างๆเห็นได้ชัดเจนโครงสร้างรถนะครับเดิมรายละเอียดเดิมจากโรงงานนะครับหัวน็อตตำแหน่งต่างๆนะครับจุดน็อตยึดเดิมคานหน้าเดิมนะครับ อันนี้ก็คานเดิมๆเลยนะครับหัวน็อตเดิม นะเนี่ยไล่ไปเลยนะครับ รายละเอียดตัวหม้อน้ำนะครับเดิมคานหน้านะครับแผงจิ้งหรีดหน้าอันนี้ก็คือเดิมติดรถมานะครับ แผ่นเพจนะครับ อันนี้แผ่นเพจแท้ติดรถนะครับตอกหมุดดำ นะแล้วก็ฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เดิมเช่นกันอันนี้คือรายละเอียดเดิมติดรถมานะเนี่ยเหลี่ยมสันฝากระโปรงชัดเจนนะครับ เรียกได้ว่า รถคันนี้เดิมทั้งคันแน่นอน ตัวลาเบลต่างๆยังติดอยู่ชัดเจนรูน็อตหัวน็อตนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คพวกนี้ก็ชัดเจนเหลี่ยมสันฝากระโปรงชัดเจนนะครับมีคราบเลอะสกปรกนิดหน่อยเท่านั้นเองตามการใช้งานนะครับ นะครับ ใครหาอยู่นะครับสำหรับ X Series คันนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นตัว Isuzu D-Max นะครับ 1.9 X Series ปี 18 นะครับ ไมล์40,000 โล ราคาเปิดอยู่ที่ 720,000 บาท ส่งอยู่ประมาณ 11,000 12,000นะครับ ผ่อนยาวสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวด สนใจไงก็ติดต่อเข้ามาเลย ออกรถได้ทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการรัฐวิสาหกิจพ่อค้าแม่ขายนะครับ ค้าขายออนไลน์ก็ออกได้นะครับ ติดต่อเข้ามาเลยตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ